สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official โอ้ยพี่น้องครับเมื่อคืนอู้บรรยากาศล่าสุดฝนก็ยังบ่เซาครับพี่น้องหมดคืนเลยนี่เมื่อคืนประมาณตีสองผมลุกมาเข้าเอ่อออกจากเต็นท์มาขึ้นรถบัดนี้นอนท่าเบิ่งสภาพสถานการณ์ฝนจักว่าแม่นหลับไปแต่ยามใดบ่รู้ <laughs> ว่าแต่ตื่นตอนประมาณหกยังบ่ได้ถ่ายหกโมง <laughs>
อืมไปกว่าเราเย็นกล้อง
ตั้งแต่หกโมงกว่าๆตื่นมาก็จะเช็ดหน้าพี่น้องเขาเจ้าจั่งบอกว่าเขาจะยกเลิกประมาณ <laughs> หกโมงครึ่งนี่อยู่กับน้องหยก
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่ส้มแป๊ก
ครับ
ป๋องแปงปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะพี่ฝน
อืม
พี่ฝนเอาเอาเอ่อ
ไม่ต้องกินละ
เอาเอาเอาบ่ได้ดอก
<laughs> คิดอยู่
เราไปแล้วครับ
เดี๋ยว ใจเย็นดิอย่ากดดัน
เนาะ บริวารเนาะ ถามก่อนว่ามีอะไร
น่าจะมีอะไรบ้างมีก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่
เอาข้าวผัด
โอ้ย
<laughs>
ไม่ต้องใส่โหระพานะ
เอาพี่มันก็ถามมาสิว่ามีพอ
พูดอย่างเดียว
แต่ใจจริงจะกินข้าวผัดไงก็เลยถามว่ามีก๋วยเตี๋ยวไหมมีก็เลยเอาข้าวผัด <laughs> มันจะตี <laughs> ลูกพี่โอ้พี่น้องเมื่อคืนเรียนฮอดก็มันสิได้เศร้าน่ะบอดจบแบบเท่ๆขึ้นแล้วก็อย่าจบอีหลีจบแบบเท่ๆเครื่องปั่นไฟมันดับ
บอด จบแบบ ครับ
เครื่องปั่นไฟมันดับเนาะอ้าย
ยังครับ
ดับลงเลย
ยกเลิกครับบัก
ฮะ
แม่นเครื่องมันไฟดับ
ลาไม่ได้ใส่ครับ
ไปอยู่ไสมาเอายัง
เอาเอาพัดลมมาหยัง
นั่นลงหมอลำใช่ไหมครับ
โอ้มาลาสิว่ามึงมาลามาลูก
แม่นแล้วเจ้าของนอนเนาะยังหอดคิวเจ้าของเนาะจบ
ขนาดเก็บของยังได้ปลูกเอามาดิ
เห็นบ่เฮ้ยเอาเลยบ่เตาเตาเอาว่าน่ะไอ้เปิดให้ <laughs> ฮะบ่ว่าฮอดสองดอกกูเครื่องโตมา <laughs> มานั่งโอ้โหตายใจเดียว
แม่แม่ขอชูรสจักหน่อยเนี่ย
แสดงว่ารถรถแม่นี่จมน้ำ
ก็ยัง
ชู่รถ
อดีใจเงินเพิ่นก็ยืนขึ้นแน่
แล้ว
เอาเหรอ
แม่บังเงาะ
เอาเลย
มึงบอกหยังมึงบอกคิดว่าสิกระทบซอเอ่ยมึงได้บอก
เออ ต้อง
นี่จะมูขาสั่นๆ
เอาน้ำปลามาเลย
คน
แล้วมึงสภาพ
เออคนบ่ายยังเอาไม้ม็อบไว้ทั้งหัวตลอดเวลา
พกอะไรไม่ได้
สาวข้างยางก่อน
นั่งลงเมียว
ทางโน้น
เอาแม่
อุ๊ย
อ๋อบอกว่าบอกว่า เอาขึ้นเลย
เป็น
อิหยัง
นี่
มื้อนี้เราสิเดินทางไปกันต่อที่บ้านเสือโกกครับพี่น้อง ตำบลเสือโกก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
บ้านผมเองบ้านผมเอง
มันติดโซนร้อยเอ็ดเนาะ ติดเขต อยู่ห่างจาก
บ้านผมเองวะ
มันอยู่จาก บ่ได้ถาม มันอยู่ห่างจาก <laughs> ตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณสามสิบกิโลเมตรครับพี่น้องครับบ่ได้ไกล
บ่ฮอด
แต่ใน จี พี เอส มันสามสิบพอดีเดะ
ฮะบ่ฮอด
เออ
เชื่อใจกัน
<laughs>
เอาจังใจกัน
บ่ฮอดแล้วยังบ่ได้ไปไหม คันฮอดแล้วก็ฮอด
โอ้ย
ถ้าอยากความจะคน
อยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
แม่น เป็นคนที่ไร้ประโยชน์แรงเกิดมาชาตินี้บอกเลย
จะอีหยัง ยืนหัวฟูอยู่
บ่ แล้วก็สิจมมาแขกนี่
<laughs>
ผู้ศูนย์กินเขาบ่แซ่บ
เช้านี้พี่น้องเมื่อคืน เอ้า คือได้น้ำอิฐน้ำ น้ำอิฐมอน น้ำอิฐมอน
น้ำขี้ดินแดง เป็นเลขบอก
ผู้ใด ของผู้ใด
เป็นเลขบอกครับ
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัด โอ้
<laughs>
ผัดเส้นเล็ก
ก็ผมถามว่ามีก๋วยเตี๋ยวบ่ผมก็เลยเอาข้าวผัด แล้วบอกว่ามี
ถามพี่ก๋วยเตี๋ยวถามข้าวผัด
เลย เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยวลุงมา
เป็นแบล
นี่พี่น้องได้ยินเสียงมาป๊อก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 
อยู่หม้องไหน
กระเป๋ามาเบิดกระเป๋าเลย
ป๊อกป๊อกป๊อก
สีดำ
ตกแต่เมื่อคืน
เอาสีดำเอาไผ่
หมดคืนบ่บอกเลย
มาเขาเพิ่งสั่งยกเลิกกูเส้นหนาแล้ว
อุ้ย โอ้ เตรียมขึ้นมาเตยล่า
ขึ้นแล้วนี่
โด
สิขึ้นสองคนผัวเมียตี
เออ แม่เขาเรือบอ
เข้าเจ้าดีเนาะเข้าเจ้าแต่งหน้าจั่งใดบ่คายเครื่อง อ้ายคายเครื่องตั้งแต่ฝนตก ฝน
เคยเห็นอัน
แม่เอากะเพราปลาหมึกสอง
มาบักดังมา หนาเนาะ
แม่เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เอาพี่ตัน
อะไร เอา
พี่ใหม่ค่
ไอ้
ก็เห็น
ะ พี่ใหม่ เฮ้ย ไป
เกี่ยวเขาไปนะครับ
คือว่าครับพี่น้อง ยาม ยามมัน
เอาคอพัดนะครับ
แต่ปานนั้นพะ แต่ปานนั้นพญาฮอดดีเพิ่นสิไปปักตะไคร้อีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
โอ้ ผมว่าอย่า
ใส่ปลาหมึกนั่นนะครับ
<laughs>
เอากระเป๋ามา ได้ปลาหมึกที่เรือ ร้อย
มาอีกแล้วพี่น้อง
ได้ร้อยแปด
เมื่อคืนเต็นท์ผมก็ลอยน้ำอ่องลองอ่องลอง
นอนหลับบ่
แต่ใครแน่เก็บของไว้
นอนหลับอยู่
แล้วแบบว่าคนอย่างนอนไหม
<laughs> เมื่อไอ้ขึ้นมานอนเทิงรถเล่นท่าฝนหลับ จ้ำเลย
ผมหลับแต่สามทุ่ม
ขอยรับจะจบแบบเท่ๆว่ะ เออแต่แต่ว่าถ้าจบแบบเท่ๆแต่ว่าไฟดับ
รับรับแต่ท่านขึ้นไอดอลโชว์แต่แม่เพิ่นยังรำบ่แล้วอยู่
<laughs>
ชิงหลับก่อนเลย
ขอยรับถ้าขึ้นรถมาบ่
บ้าเปิดงานเล่นเกือบ สี่ทุ่มเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้อง มาลุ้นกันมื้อนี้ <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใด
ได้ยินเสียงยกแว่วเข้ามาในหู
ได้ยินกาเว้าฮ้องผู้ใดตัดผมให้เจ้า <laughs>
ไอออดไอออดไอออด
โอ้โหบ่มันคือหยัง
ไป
ลากใส่
ที่เรากันนี้
อืมเป็นอะไรกันนี้
เออ
ครับผม
มา
บอกง่ายเหรอ
ตอนนี้ขอตัว
อ๋อ
แล้วชูผมว่าไปรถแล้วบ่
กับวันนี้ก็ยังขอไป
ส่งกำลังใจให้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันแล้วกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้
ว่าอยู่ มันเอาไปไอ้ตัว
มื้อคืนก็ตามสภาพเนาะ
ตัวเดียว คุณไปนอนก่อนเด้อ
โอ้ยบอกศิลปินทั้งทั้งหัวทั้งหัวทั้งหลัก
ผู้ใด
บอกเงาะ
<laughs> แม่นบ่หมดซุคนซุอย่าง
โอ้ยไปนั่ง
ให้ขวาให้หลัง
เมื่อคืนก่อน
กินของน้ำมันตรงมันดีๆดิ
โอ้ย หวง
กว้าง
เมื่อคืนทั้งสองสองอันนี้เลยเนาะทั้ง
เอา
ตอนแรกก็เครื่องปั่นดับ
เตี่ย
พอเครื่องปั่นติดแล้วฝนนำลงเลยโอ้ยจังหวะ
นานปะ
หาโลด
ได้อยู่ซาวบาทมื้อ
โอ้
ใส่เงินเสีย
ตาอาบน้ำอาบน้ำตากฝนไหม
นะ นี่ครับพี่น้อง
ไอ้ไทยกล้องหน้ากล้องหลังนี่
กำลังแม่นกล้องหน้า
กล้องหน้าไอ้บ่
แม่นตอนแรกว่าสิถ่ายกล้องหม้องนี้ แต่ว่ามันบ่มีก็เลยบ่ถ่าย
กล้องหน้าบ่
แม่น
โอเค
คือไอ้ไปติดกล้องสองโอ้
ไทยข่อยเป็นหนาปกเร็วๆ
ว่างน้ำ
นี่ดิ
คนมึงเยอะเลย
เออ
มันสิเขา
นี่ล่ะ
กดไทยด้วย
บ่
น้ำมันสิเขา
อ๋อ
สวยเลย
เดี๋ยวอ้ายสิเอารูปรูปอื่นดอกอ้ายสิเอารูปอื่น
ห้องผมเขา
อุ้ย
เออหนาว
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปบังหันครับ
เอา
เพราะว่าคลิปต่อไปผมยังบ่ได้ถ่ายคลิปนี้ก็ยังบ่ได้ลงเบิ่งคลิปบังหันไปก่อนนะครับพี่น้อง
เอา
ที่บ่ได้ออกกับ
ตลก
อ่าสี่โมง
เอา โอเคครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับให้เป็นกำลังใจให้น้องหยก
ที่บ่ได้ออกกับสี่โมงห้าโมง
น้องหยกด้วย
รถมันออกบ่ได้
ปิยพรนะครับ เมืองยโส
โอ้ยคนละคน
<laughs> เอาบ่แม่นแม่ปี
แต่ประภาดาค่ะ
น่ะปิยพรเมืองยโสแม่ปีตัว
เออวะ
อันนี้ยกยังเนี่ย
ฮะยกปิยพร
ยก
เมืองตะการพืชผล
คนดัง ยกคนดัง
คนโก้สุริโยบัตทา
ดังแมบ
มีแต่โกไปนานไม่ใส่ก็บ่มี
บ่มีเงินจะใส่ละ
คนตะการพืชผลนี่เบิ่งง่ายๆพี่น้องน่าสิคือธัญพืช
เปิดให้น้องเบิ่งไหมอยู่บ้านไหมเอ้าไอ้แม่นผู้นี้อยู่บ่ฮะ
นะ โอเคพี่น้องครับ ฝากติดตามผลงานน้องหยกด้วยนะครับ โอเคพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ